สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ
สวัสดี
สวัสดีน้องๆด้วย
ค่ะ
อ่ะ
นะฮะอุ้ยมาเบรกแรกเมาส์กันสนุกสนานมากนะฮะ
เอามันค่ะ
ถึงเบรกที่ 2แล้วนะคะ ชีวิตรันทดกับหนุ่มสาวเจ้าเนื้อทุกคน
อืม
นะฮะ ต้องฟังข่าวนี้กันไว้รวมถึงดิฉัน
ดิฉันก็เกือบละ
เมื่อกี้เดินทักมาฮะคุณแม่ดิฉันคุณแม่โบเวียงกอบสุขมารายการเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่
คล้ายๆนะคะคล้ายๆอยู่
ฉันตบหน้าทีหนึ่งเมื่อกี้หน้าสตูนะฮะ
นะ
แรง
ข่าวนี้ค่ะเพื่อนๆน้องๆค่ะสวัสดี
ค่ะ
เล่าสิ
เพื่อนครีมด้วย
เล่าสิอุ้ยคิดถึงจังเลยอะจ้ะ
สวัสดี ทำไมถึงมา ทุกทีจะออกกองอย่างเดียวนะฮะ
อืม
คนนี้เป็นพิธีกรภาค
ใช่
ภาคสนาม
สนามนะฮะนานๆได้มาทีหนึ่ง
ก็ค่อนข้างผิวสี ออกแดดนะ
เขาต้อนรับบิดเอ็งโกล่าใช่ไหม
อ่ะใช
นะคะอ่ะข่าวนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
่
ข่าวนี้นะฮะสำหรับหนุ่มสาวเจ้าเนื้อทุกคนจงฟังไว้นะฮะ ใครยังจำกันได้บ้าง ถ้าชื่อนี้พูดปุ๊บทุกคนต้องรู้จักแน่นอน คุณปิ๊กน้ำหวาน
อ่
อือฮึ
ปิ๊กน้ำหวานไม่ใช่เบิร์ดน้ำปลาไม่ใช่นะฮะ
า
ต้องปิ๊กน้ำหวานเท่านั้น จะบอกว่า
ค่ะ
เราชอบข่าวนี้มากอะตอม เพราะว่าพอเราได้รู้ปุ๊บเราได้รู้ถึงความรันทดของคนอ้วน
อุ้ย
โอ้ย
ใช
เราจะมองเลยว่าคนอ้วนอุ้ยทำไมถึงสรีระใหญ่อะไรอย่างงี้
่ นางตัวใหญ่มากนะ
น่าสงสารโอ้
350 กิโลกรัม
โอ้ my
ว้าย
เรามาทบทวนข่าวที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับคุณปิ๊กน้ำหวานนะฮะ
god อยากทราบ
ค่ะ
เขาบอกว่าคุณปิ๊กน้ำหวานหรือนายอัตพลเนี่ยแดงค้ำคุณนะฮะอายุ 32 ปีพ่อค้าขายน้ำหวานและน้ำผลไม้ปั่นที่จังหวัด
อ่า
นครศรีธรรมราช
อืมค่ะ
นะฮะได้ป่วยเป็นโรคน้ำหนักเกินมากกว่า 350 กิโลกรัมพออ่านแล้วเนี่ยฟังรู้สึกรันทดตัวเองมาก
ใช
พี่เบิร์ดเท่าไหร่คะ
่
เบิร์ดใกล้ละ
จะบอกตอนนี้เหรอประมาณ100 กว่าแต่ไม่บอกร้อยเท่าไหร่จะบอกว่าอยากลดน้ำหนักมากนะฮะคุณปิ๊กน้ำหวานถือว่า
อืม
ใช
โชคดีมากแต่เราจะพูดถึงความโชคดีของเขาด้วยว่าเขาโชคดียังไงจะบอ
่
ค่ะ
กว่าเคยเป็นคนอ้วนคนรู้สึกจะเป็นคนเดียวที่โชคดี
ทำไมคะ
นะฮะฟังข่าวไปเรื่อยๆแล้วที่
ทำไมอะคะ
อ่ะ
ฉันจะบอก
ต้องฟัง
อยากอ้วนกันเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่ไหวค่ะแค่นี้ก็
ผอมดีแล้วค่ะ
ถ้า
อุ้ยแต่น่า
แน่นแล้ว
ครีมอ้วน
เห็นใจ
อะ
คงเป็นเหมือนประมาณแบบว่าอะไรดำๆเดินได้เนาะ
เนาะ
โนจ้ะ
อ้วนๆใหญ่ๆมันตุ่มดำๆอะเนาะ
โอ้
อะยังไง
แรง
ฟังข่าวนะฮะเขาบอกว่าน้ำหนักเธอเนี่ยถึง350กิโลกรัมทีเดียวนะฮะแล้วก็บอกเลยลุกไปไหนไม่ได้
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ฉันอ่านแล้ว
อืม
อืม
ฉันรันทดตัวเองมากเหมือนข่าวนี้เจอกับตัวเองมากเลยนะ
อุ้ยน่าสงสารอ่ะ
เหมือนโดนตบหน้าใช่ไหมคะ
ฮะแต่ เหมือนโดนตบหน้ากลางรายการมาก350กิโลกรัมแต่พูดถึงพี่
อู้ตายละ
เหมือนเอาน้ำร้อนสาด
สาวไง และสิ่งสำคัญปิ๊กน้ำหวานเป็นสาวสองค่ะ สิ่งสำคัญนะฮะเราต้องอ่านของนาง
สำคัญเวอร์
โอเค
สำคัญมาก350 กิโลกรัมลุกไปไหนไม่ได้ต้องนอนจากเตียงอย่างเดียว
ที่สุด เอ้า
อืม
นอนจากดูสภาพเนี่ยนะฮะเธอลุกไปไหนไม่ได้แล้วก็อันอย่างหนึ่งนะฮะอาศัยเครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
อื
โอ
จะบอกว่าใคร้ที่ตกอยู่ใน
มตายแล้ว
น่าสงสาร
ภาวะของคนอ้วน
น่า
จัง
เนี่ย
สงสารนะ
โดยรวมถึงดิฉันด้วยนะฮะการนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด
อันนอนตะแคงเป็นไง
ค่ะ
อุ้ยอึดอัด
หายใจออกไหมคะ
อึดอัดแกอึดอัดมาก
พี่เบิร์ดต้องนอนยังไงนอนตรงใช่ไหม
นอนตรง
บางทีก็นอนตรงบางทีก็นอนยกขาบ้างแล้วแต่ช่วงนอนไง
ว้าย อุ๊ย
อุ้ยตายนอนยกขา
แล้วแต่ว่าฉันจะนอนยังไงช่วงนอนบางครั้งถ้าฉันนอนคนเดียวฉันก็นอนเนียนๆตรงๆ
อุ๊ย
อ่าฮะ
อาจารย์
หลับๆแต่ถ้านอนสองคนบางทีก็นอนยกขาบ้างอย่างนี้บ้าง
นอนยกขานี่หมายความว่าไงคะ
อ้า
แล้วแต่อารมณ์
แรงอ่ะ
แล้วแต่ความมาไปเดี๋ยวฉันขยับ
พิสดารมากอ่ะท่านอนอ่ะ
จริงเหรอ อ่ะนะบอกว่านอกจากใช้เชือกขออภัยอ่ะ เครื่องช่วยหายใจมาตลอดเวลาแล้วอาการของพี่ปิ๊กของเราเนี่ยนะฮะยังมีสภาพท้องแข็ง
อ
อุ้ย
นะฮะแล้ว
ืม
โรคภัยท่าทางจะเยอะ
ก็ท้องเนี่ยขยายอยู่ตลอดเวลาจนญาติๆเนี่ยกังวลมากที่สุดว่าท้องของ พี่ปิ๊กน้ำหวานเนี่ยจะแตก
อุ้ย ดูภาพ
แข็งไหมคะ
ไม่แข็งไม่แข็งขี้แล้ว
แข็งไหม
ขี้แล้ว อย่าจับต่ำมันจะไม่ใช่ท้องแข็งมันจะเป็นอย่างอื่นแข็ง
งู
ว้าย ขาแข็งเบสหน้าสวยไม่น่าพูดเรื่องงูนะ
อ๋อ
เออ
นะฮะจนท้องเนี่ยมีลักษณะเป็นกระดองเต่ายักษ์
ค่ะ
อืม
อ่ะพอพูดปุ๊บแหมเรานึกภาพ
ข้างในมันเป็นน้ำหรือยังไงคะ
ภาพออก
แล้ว
ออก
เลย
แข็ง
ถูกไหม
ใช
ด้วยนะ
ฮะ
่
แล้วสิ่งสำคัญเลยนะฮะเขาเกรงว่าท้องพี่ปิ๊กน้ำหวานของเราเนี่ยจะแตก
จะแตก
อ๋อ
นะคะแล้วก็อย่างไรก็ตามนะฮะทางญาติๆเนี่ยก็เลยนำตัวสู่เข้าส่งโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะ
น่าสงสารพี่เขาอ่ะ
อืม
กำลังมีการติดต่อและประสานงานอันนี้
สวย
สวยแล้วว่า
คือ
แต่งหน้าฉ่ำ
ตอน
ตอน
อ่า
นี้สวยแล้วนะ
นี้ คือ ก่อนหน้านี้เหรอ
ข่าวที่ผ่านมา
อ่
อ๋อ
นะฮะอันนี้คือข่าวที่ผ่านมาตอนที่พี่ปิ๊กน้ำหวาน350
าฉันได้ทราบมาอยู่
กิโลกรัมแต่ตอนนี้นะฮะพี่ปิ๊กน้ำหวานของเราได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ด้วยน้ำหนัก
ค่ะ
ถูกต้องนะ
น้ำหนักเท่าไหร่
ฉันอุ๊บก่อน
จริงเห
เขา
อุ้ย
รอ
บอกว่าหลังจากที่พี่ปิ๊กน้ำหวานได้กลับบ้านนะฮะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
หยุดหน้าเรียวแบบสวยไปเลย
เปลี่ยน
สภากาชาดไทยนะฮะ
ใช
ไปเลยนะ
่
ทายก่อนเธอสามารถล้มน้ำหนักได้ที่เท่าไหร่อ่ะครีม จาก
150
350ตอนนี้เหลือ
120
อ่ะ
โอ้
150
หนูว่าสัก200
180
ผิดค่ะเธอสามารถลดได้ถึง
เท่าไหร่
87.5 กิโลกรัม
แปด
ก็แปลว่าตัวเล็กกว่าเบิร์ดสิตอนเนี้ย
เล็กกว่าฉันมาก
โอ้ยกับสี่เท่า
ถามจริง
โอ
สี่เท่ากับสี่เท่าสี่
้
เยอะน
เท่า
ลดไป
โอ้โ
ะ
203 3
ห
แต่การลดน้ำหนักเขาเนี่ย
โล เกือบ 3โล
ขึ้นอยู่กับการผ่าตัดด้วยนะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยนะฮะที่โรงพยาบาล
อื ม
อืม
จุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยเนี่ยเธอควบคุมอาหารโดยการบังคับของคุณหมอเนี่ยนะฮะลดไปแล้ว114 กิโลกรัม
ค่ะ
โอ้
นะฮะคน
อ๋อ
โดยเฉพาะวิธีการลดอาหารเนี่ยนะ
ที่ ใช่ควบคุมอาหารเท่านั้น
คืออ๋อ
พี่เบิร์ดควรจะเข้าคอร์ส
อ๋อ
พี่เบิร์ด
พี่
นี้นะ
ควรจะทำบ้าง
พอพี่ได้ดูพี่ปิ๊กน้ำหวานเนี่ยทำให้พี่รู้สึกมีกำลังใจแต่
ใช่
ค่ะ
พวกหล่อนไม่ต้องประนามพวกหล่อนดูเหมือนสายตาประนาม
ได้อยู่
หนูให้กำลังใจพี่เบิร์ด
ฉันมาก พวกหล่อนดูเหมือนสายตาประนามฉัน
no
ได้อยู่พี่เบิ
มาก
no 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 no
ร์ด
เดี๋ยวก่อนฉันบอกฉัน
เห็นใจฉันเห็นใจเพราะว่าตอนนี้ฉันเหมือนว่าฉันเริ่มอ้วนแล้วอะ
เขาไม่เห็นใจกับประนามเนี่ยมันใกล้กันนิดเดียวนะมันแค่เส้นผมบางภูเขา
ฉันแต่งหน้าแรงแต่ฉันก็ไม่ได้แรงนะ
ค่ะ อ้าว
จะบอกว่าคุณหมอควบคุมอาหารให้นี่นะฮะแล้วก็เธอสามารถลดได้ถึง
ยังไงอะ ก็จะผอมลงเยอะเลยอะแบบ
ใช่ เปลี่ยนไปเลย
114 กิโลกรัม
ใช่เปลี่ยนไปเลย
ก่อนผ่าตัด
อืม
หลังจากผ่าตัดนะฮะจะบอกเลยว่าความอ้วนของเธอเธอไม่ได้เป็นแค่นี้เธอมีโรคมากมายถึง11โรคทีเดียว
ค่ะ
อุ
อ้
ค่ะ
ย
ืม
คนอ้วนนี่นะฮะภาวะแทรกซ้อนมากทีเดียวนะฮะเดี๋ยวขออ่านคำนี้นิดนึงว่าที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยสภากาชาดไทยนะฮะคนที่ดูแลเธอเนี่ยก็คือนายแพทย์นะฮะ
เยอะนะ
ผอมไปเลยอ่ะดูดิ
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะนายแพทย์อดิศรนะฮะภารดุลผอ.โรงพยาบาลนะฮะจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ
คุณเบิร์ต
ว่า
ตัวใหญ่300กว่าโลอย่างเงี้ยจะมายังไงมาโรงพยาบาลยังไงอ่ะ
ค่ะ มา
มันต้องมีมันต้องมีแบบว่าคน
แกรถเคนคนยกมา20คน
โอ้โ
ตายละ
สิ่งสำคัญเลยนะฮะตอนที่พี่ปิ๊กออกมาเนี่ยพี่ปิ๊กออกประตูไม่ได้
ห อุ๊ยออกประตูไม่
ไม
โอ้
ได้
ใช่พี่ปิ๊กออกประตูไม่ได้แต่อันเนี้ยเรื่องพวกเนี้ยต้องให้พี่ปิ๊กเขาเล่าเองเพราะว่าวันนี้เรา
่อืม
อืม
มีโฟนอินสดๆ
อ๋อ
โฟนอินสด
จากพี่ปิ๊กแน่นอนแต่เรามีข่าวตรงนี้
แล้วยังไงถึงเขาถึงได้เข้าโรงพยาบาลนะคะด้วยสาเหตุอะไร
อ่ะก็ สภาพนี้มึงยังไม่เข้าอีกเหรอครีม
ว้าย
ออกประตูไม่ได้นี่ก็
350เนี่ย
ๆอาจจะได้
แบบว่านะต้องเข้าแล้ว
ไม่แต่ได้ข่าวว่าเป็น
ฮะ
คนไข้ใช่ไหม
เอ้า
เพราะว่าอยู่
สภาพนี้ไม่ป่วยเหรอ
โอ๊ย
นี่จะเข้าเหมือนกันเนี่ย นี่จะเข้าเหมือนกัน
เอาล่ะจ้ะโอ๊ย
ที่อ่านข่าวให้มันดูหล่อนฟังที่อ่านข่าวให้มันดูรันทด
ตายละ
พี่เบิร์ดก็จะเข้า
เนี่ย ให้มันดูอะไรเนี่ยคือฉันจะพยายาม
ถ้าพี่เบิร์ดผอมพี่เบิร์ดจะสวยมากเลย
เข้าถึงตัวฉัน
อืม
นะจริง
เรารู้สึกว่า
อารยาอย่า
เราเมาเขา
ๆ
ปลอม
นานแล้ว
จริง
เราเมาเขานานแล้วเพราะว่าตอนนี้พี่บิ๊กอยู่ในสายแล
เขามาแล้วพี่ปิ๊กอยู่ในสายแล้
้ว
ๆค่ะ
เหรอฮะ
วค่ะ
อ่า